เป็นเหี้ยเลย กาสเดียวครับแล้วก็อยู่ Farming Simulator เย่หลังจากหายไปนานประมาณสิบวัน วันนี้ก็จะอัดคลิป Farming ให้ท่านผู้ชมดูครับก็มาทำการเล่นปกติเพราะว่า ผมไม่มีคอนเทนต์นั่นเองอะไม่มีคอนเทนต์นะครับก็จะมานั่งเล่นนานๆทำฟาร์มของเราไปนี่ดูด้านหน้าก็ก็ดูคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับให้กันด้วยแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ โอเค มาเราจะทำการมาเกี่ยวดอกไม้ถ้า คลิปนี้เสียงผมแปลกไปก็ขออภัยเพราะว่าน้ำมูกไหล หรือกูติดยังวะ กูติดยังวะเฮียกูติดยังวะไม่รู้ แต่ที่รู้รถกูอืดชิบหายดูนี่อืม แบบ ช้าแบบช้า ช้าแบบเดินแซงอะไรเงี้ยเดินแซงอืมเดินแซง ก็เดี๋ยวอ่าผมว่า ถ้าเรามีคันเดียวเนี่ยผมว่ามันจะน่าจะไม่ทันเวลานะเพราะว่าไร่เรามีตั้ง ห้าไร่เนาะ ห้าหรือสี่ป่ะ หนึ่งสองสามสี่ประมาณห้าเลย เราจะทำการซื้ออีกคันนะครับเพราะว่าตังกูมีหนึ่งแสนนะครับ ตังมีหนึ่งแสนเองนะครับผม อ่าแล้วก็ อันนี้มันใส่ได้ไหมวะ ลองซื้อดู คนละสีจะใส่ได้ไหมวะ ใส่ได้ไหมวะ โอเค ไม่ได้คิดไปเองกูคิดไปเอง <laughs> คิดไปเอง แล้วเราทำไงนี่คันนี้เราจะเอาคันนี้ไปใส่อืมเรายังมีรถแดงอยู่ โอ้เดี๋ยวนะอืมมันสามารถแบบ ขับไปใส่เองได้ไหมวะ อ่า อ่า กูจะขับไป แล้วรถเกียร์แม่งช้า เดี๋ยวนะ ถ้าเรามีรถไถแรงๆสักคันหนึ่ง แล้วเราก็ลองเอาไปใส่นะดู เดี๋ยวนะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ใส่ได้ไหมวะ คิดเอง ไม่กูไม่ไม่น่า น่าใส่ได้แหละ ดูถอยมา ปั๊บ อ้าว ได้นะ มันก็ได้นะมันก็ได้นะ แล้วก็ แล้วกูก็แบบโง่ไงจะจะจะทำการเอารถเกี่ยวเอ้ยตอนแรกกูพูดมันรู้เลยวะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไปละ ไปละเราจะทำการเอาอ่า เขาเรียกว่าอะไรวะกูไม่รู้จักอ่ะมันมันมันเรียกว่าอะไรตัวเกี่ยวดอกไม้แล้วกัน เกี่ยวข้าวก็ได้อืมได้สองอย่างสองอย่างในสองอย่างในอย่างเดียวอ่ะคุ้มค่ามากเลยครับ โอเค นี่ก็อยู่ด้านหน้านั่นเอง ไงไอ้เครื่องถอนมันของเรา <laughs> ที่เราซื้อผิดมาตั้งเนิ่นนานน่ะซึ่งเราก็ทิ้งไว้นี่มาเป็นปีๆแล้ว เป็นปีจริงๆเอาไอ้เช่นี่ หาเรื่องเหรอวะ พี่งานยุ่งนะพี่ไม่อยากจะกวนเท่าไหร่หรอกอืม เอา มันใส่ได้ไหมโอเค ก็นึกว่าจะใส่ไม่ได้อะก็นึกว่าใส่ไม่ได้อะโอเคไหมกลับบ้านกันดีกว่ากลับบ้านอืม มาแล้วแต่เสียงภาคกดตีนขออภัยด้วย เสียงภาคหรือเสียงพูดนี่แหละ เสียงพูดก็เสียงภาคเหมือนกันด้วยวะ เหมือนกันแหละคิดเองอย่าคิดเอง <laughs> คิดเอง เดี๋ยวนะผม นึกว่า คิดว่าไม่ใช่คิดว่ามันจะ ให้แบบขับไปเองได้ไหมวะได้ไหมวะมีระบบขับขับไปเองได้ปะ นอกจากขับไปขายแล้วก็ขับไปเติมน้ำมันล้างรถเนี่ย มันมีแบบ ระบบขับไปที่นู้นที่นี้ไหมวะ ใครรู้ก็ กดลิงก์ด้านล่าง กดลิงก์ด้านล่างก็เชียร์เลย ไอ้อะไรวะคอมเมนต์คอมเมนต์เออคอมเมนต์ กดลิงก์ด้านล่างอยากรวยกดลิงก์ด้านล่างนะกดลิงก์ด้านล่าง ลิงก์ด้านล่าง <laughs> ลิงก์ด้านล่างก็เชียร์เลย โอเคมา อืมอืมถูเขาไปถูหิมันหิวหรือมันหน้าผาสักอย่าง อ่ามาแล้วช่องแคบ เบอร์บิด้าเบอร์บิด้าก็เชียร์เบอร์บิด้ามันสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอืมสามเหลี่ยม โอเคตีโค้งมา เพื่อให้ทำการใส่ง่ายๆง่ายก็เชียร์แล้ว อืมง่ายก็เชียร์แล้ว ได้ตรงไหมวะมันมันตรงตรงไหนวะเนี่ย ใส่ได้ไหมวะ ต้องได้แหละอ้าว ต้องได้แหละคิดเองมันได้แหละ ดูได้แหละ โอเค โอเคล้อหายเป็นที เราจะมาดูประสิทธิภาพ การทำงานเดี๋ยวนะ นั่นอะไรอ่ะ นั่นอะไรอ่ะทำไมสีเป็นอย่างนั้นอ่ะผมจำได้ว่าเราซื้อสีแดงเนาะไม่ได้ซื้อสีน้ำตาล <laughs> ไม่ได้ซื้อสีน้ำตาล มาเลยนี่เลย โอเค เดี๋ยวนะคืออะไร อ๋อสะโพกไอ้สะโพกสะโพก สะโพกก็เชื่ออะไรข้าวโพด ค้างอยู่ในสต็อกของเรา เดี๋ยวลองดูรถเอ่อรถพ่วงก่อนว่ามันมีอะไรไหมไม่มี เริ่มจากศูนย์ ซีรีส์ดอกไม้ชัดๆเนี่ยซีรีส์ดอกไม้หรือว่าไปขายทิ้งเลยวะ ลืมแล้วไม่ได้เล่นนานเราเคยเก็บไว้สักนิดด้วยวะ ไม่น่ามีเลยไม่น่าสักนิดเลยเพราะว่ารถแม่งโล่งจัดเลยเนี่ยโล่งโล่งจัดเลย อืมเดี๋ยวนะ รถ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  ก็แบบรถหายากรถเยอะเกินอะไรเงี้ยเฮ้ย ชิโมไอ้เหี้ย โมจริงเลยสัตว์ กูโม โอเค อ่าหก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 ลูกพี่หก โอเคหมด หมดกัด มุกอะไรของกูวะเนี่ยไอ้เหี้ย มุกห้าบาทสิบบาท มันไม่เร็วมุกพูดไปเรื่อยไอ้เหี้ยคิดไปเองไอ้เหี้ยคิดไปเองจะพูด ไม่รู้จะพูดเชี่ยอะไร คิดไปเอง โอเค เดี๋ยวนะมันอืมขายเหรอ เดี๋ยวเรามาดูราคานะ ขายที่มิวได้สิบแปดราคากำลังขึ้น ราคากำลังขึ้นน่ะซึ่งมิวอยู่ตรงไหนวะ เราต้องมากด กดหา กดหานี่เบเกอรี่ ไหนวะ มิวคุณคุณอยู่นะหรือกูเซอร์วะ ก็น่าจะเซอร์นะ เออนี่ไง เอาไอ้เหี้ย กดขายแม่งก็มีบอกราคาแล้วกูจะ ไปกดนั่นทำไมวะก็กดตามบอล ตามบอลมันอะ ตามบอลเออตามบอลไม่ใช่บอลพนันไอ้เหี้ยบอล ไอ้ไอ้เหี้ยกู หยาบคาย ตามบ่อนบ่อนคือ ภาษาชาวบ้านก็แปลว่าที่ ก็ อ่าเหมือนยังไงล่ะบอลนู่นก็เหมือน มันอยู่บอลนู่นก็เหมือนมันอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยเข้าใจปะเอ้ยเข้าใจปะไม่เข้าใจไม่เข้าใจ นั่นแหละไม่ต้องเข้าใจต่อไป ก็ทำการกดไปขายเลยครับแล้วก็จะ ทำการเอาไปขายอัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งเราก็ เสก คำหยาบนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อคลิปจะมีสีสันนะ ท่านผู้ชมจะได้หงุดหงิดแล้วก็ด่ากูคอมเมนต์ด่าไอ้เหี้ย คอมเมนต์ด่า พูดคำหยาบเพื่อให้มันแบบ เฮฮาบ้างนะครับเดี๋ยวพูดเพราะเกินไปเหี้ยตัวจริงสะทุนมาสะทุนตัวจริงสะทุนได้อะ ตัวจริงก็หล่อนะครับหล่อแน่นอนหล่อ หล่อหน้าตาดีครับสูงร้อยเอ้ยสูงสองร้อยยี่สิบครับ สองร้อยก็ยี่สิบโอเคร้อยเจ็ดสิบก็ยังไม่ถึงเลย <laughs> แม่ พยายามออกกำลังกายกินนมไม่เหี้ยตัวกุฏิอ่ะ ก็พ่อผมสูงประมาณ ร้อยหกสิบนิดๆแม่ผมร้อยห้าสิบนะครับ ฟิวชั่น ออกมาเป็นผมก็ ไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบ เพราะว่า ตอนเด็ก กลัวนมไปเททิ้งอีก <laughs> นมนมโรงเรียนอ่ะ เคยมีป่ะโมเมนต์แบบ แบกนมโรงเรียนกลับบ้านอะไรอย่างงี้ ไอ้แบกไอ้ที่เป็นเขาเรียกว่า เป็นลังอ่ะเออ แต่ก่อนผมเรียนโรงเรียนในเมืองไงแบบ มันจะแบบให้เด็กคนละลังเลยเออ โอลังที่นี่แบกกลับบ้านไอ้เหี้ย สภาพคิดสภาพถ้าเราตอนเด็กนะ ไอ้เหี้ยกูตัวนิดเดียวมึงให้กูแบกเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งปวดแขนชิบหาย ผมทั้งแบบ แกะ อ่าแกะในลังมาใส่กระเป๋าเพื่อเพื่อแบบ น้ำหนักไงสมดุลของโลกอะไรเงี้ยให้มันแบบหนักด้านหน้าแล้วก็หนักหนักด้านหลังด้วย ซึ่ง มันก็หนักไอ้เหี้ยหนักทั้งตัวเลยทีเนี้ยตอนแรกหนักแค่ด้านหน้าไอ้เหี้ยทีนี้หนักหนักทั้งตัวไอ้เหี้ยกูเลยแบบ มึงคิดอะไรอยู่วะครูมึงแบบ ไอ้เหี้ย มึงมีแบบอะไรที่ง่ายๆกว่าการที่กูต้องแบกลังนม ไปรอรถโดยสารกลับบ้านเนี่ย แล้วระยะทางไม่ใช่ใกล้ๆ จากอาคารเรียน แล้วกูต้องเดิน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 ไปรอหน้าโรงเรียนไอ้เชี่ยกูเกือบตาย เดินตัดสนามฟุตบอลไปด้วย โอ้ my god ไอ้เหี้ยแต่ก่อนนะ เด็กไง ร่างกายอ่อนแอตอนนี้ก็อ่อนปวกเปียกอ่อนปวกเปียกซึ่งผมเป็นคนที่ จะผอมมาก แล้วก็กินไม่อ้วน แล้วกูพูดอะไรเกี่ยวกับเกมไหมก็ก็เล่าไปดีกว่า คลิปจะได้ไม่น่าเบื่อนะอืม โอเคเราจะทำการเอาไอ้เชี่ยนี่กลับบ้าน เดี๋ยวนะเรามีเงินแล้วนี่หว่าก่อนจะกลับก็ซื้ออันนี้ไปด้วยเลยนะครับ เพื่อเอาไปใส่อะใส่อะไรใส่ปาก ใส่ปาก ใส่ไอ้ คือกูต้องมาแบบ รอไอ้เชี่ยนี่ ที่มันช้า จัด รถแม่งช้าใช่ไหม กูจะหลับละ กูจะหลับละ รถแม่งช้าเกิน คิดไปเอง ช้าตรงไหนดู speed ดู แล้วมึงดู speed คนเดินแซง หมาเนี่ย หมา หมากว่าวิ่งไปถึงนู้นแล้วไอ้นี่ยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย มันจะช้าเกินไปละ เอาละครับอยู่ในช่วง น่าเบื่อหาวิธีก่อนขับไปเองได้เปล่า อ้าวลองกดไปน้ำมัน กดไปล้างรถ แต่คุณพี่จะไปล้างไหนครับ ไอ้เชี่ย ลำบากลำบนแต่อดจะทน เต็มที่ โอเค เราจะไม่ย่อท้อในการเอารถคันนี้ไปนะครับ เราทำการไปเรื่อยๆ เรื่อยๆแบบซาโรซาโร สาลาโอโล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  เอาไป ผมแบบเกียร์ต่อไงไม่ไม่ใส่แบบ How soon to burn later อะไรเงี้ย ไม่ใส่อ่ะแต่กูจะตัดไปเลยโอเค ฮัลโหลสวัสดีพี่น้องบีบแต่ไปที่แปดแปดแปดโอ้สวัสดีพี่น้องวัวโอ้วันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ มาถึงฟาร์มของกูสักที สักทีเถอะ สักทีเถอะมันน่ารำคาญเกินไปแล้วกูจอดทิ้งไว้ตรงนี้แล้วขี้เกียจขับไปยี่เหี้ยไปจอด โอเคจอดไว้ตรงนี้แหละ จอดไว้ตรงนี้เลยนะครับ ขอจอดสวยๆสักนิด โอเค ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ คิดไปเองนะเราอ่ะ ทำอะไร นู่น อ๋อเดี๋ยว ใต้อื่นก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคันสีแดงไปนะครับนี่ เดี๋ยวนะ กูจะทำไมวะเดี๋ยวเดี๋ยวผิดคัน อ่า อ๋อจะเอาไปใส่ต่อ ไล่นี้ไว้นะครับ นี่เพื่อความรวดเร็ว เอาขึ้นแมงโคตรจีจัดเอาลงปุ๊บจืดจางให้เหี้ย เอ้ย แบตเหลือสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะไม่ไหวอ่ะ ไม่เป็นไรเราจะอัดต่อแล้วก็ตัดคลิปต่อ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำการ เอาไปใส่รถบรรทุก ไอ้เชี่ย มาแล้วอืม ช้ามาก ช้ามาก คลิปเอง ช้ามากคลิปเอง โอเคใส่ไป หมดโคตรไว โคตรเร็ว หมดโคตรเร็ว โอเคนะครับจอดไว้ตรงนี้เลย ซุ่มไว้ แล้ว ว่าแล้วมันต้องติด ว่าบอทมันสมองแบบ ไม่พัฒนาอะไรเลยสอนแล้วก็ไม่เคยจำ แล้วบอทมันก็ชุบว่า คิดไป คิดเองไอ้เหี้ยคิดเอง คิดเองแล้ว เย้ เหลือไร่สุดท้ายไร่ที่เราซื้อมาเราได้ปลูกเลยครับเสียงเป็นอะไร ผมก็พยายามเล่นมุก มุกชี้เชี่ย มุกชี้เชี่ยมุกไม่หาไอ้เหี้ยมุกแปลกไอ้เหี้ยกูโดนด่า <laughs> แต่กูจะเล่นทำไมไรสัตว์ กูพูดไปเรื่อยกูไม่มีอะไรทำ เดี๋ยวเว้นจะเจอจะ เว้นจะเจอเกมแบบน่าเล่นน่าเล่นใน simulator อยากเล่นคอมพิวเตอร์ simulator แต่คอมเองกากเกินไป หรืออยากสนับสนุนก็บอกได้เลยผมใครมีคอมเก่าๆที่ไม่ใช้ไม่พอใช้เกมได้ก็ส่งให้นะครับ ซื้อต่อสองพันนี่อ่ะซื้อต่อสองพันผมเลย ซื้อต่อสองพัน ซื้อต่อสองพันแป๊บนึง ไอ้เหี้ย คันขา โอเค ติด มากูอาจคิดจะหลับแล้วเนี่ย อืม มาเลย ผมมากับรถแรง ช้ายังวะ
จะเสร็จแล้วเนี่ยรีบๆหน่อยสิพี่รีบทำงาน
มาต่อกันเลย เมื่อกี้ เบสมอส เบสมอสอืมไม่หมด โอเคครับ กูทำอะไรต่อวะเดี๋ยวนะ อืม เอาตัวนี้ออกนะครับเดี๋ยวไอตัวที่เราเก็บเกี่ยวอยู่มันจะมาแบบ เอออะไรเงี้ย เดี๋ยวนะ เต็มเหรอวะ เต็มเหรอวะโอเคแล้วต้องต้องมาใส่กันมาใส่กัน กระแทกนิดนึง กระแทกนิดนึง ใส่ไป ได้สามสิบเก้าไม่อะ ไม่อยากได้สามเก้าอยากได้สี่สิบ ตามเลยจอดรอเลยจอดจอดรออืมเจ้าสี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค สี่สิบ สี่สิบแล้ว ไม่ต้องขึ้นเตือนพี่ถอยให้แล้วไม่ได้ถอยนำออกมาหน้า จะมาแล้ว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 คลิปนี้กูอ่านให้ยาวๆเลยนะครับผมอ่านให้ยาวๆเลย ตอนนี้ก็สิบแปดนาที อัดให้ยาวๆเลยอ่ะ หลังจากไม่ลงคลิปมาสิบวัน สิบ สิบเอ็ดวันนี่แหละ ประมาณนี้นะครับ มั้ง จำไม่ได้แล้ว คลิปเอง อืม คลิปเอง ถอยนิดนึง โอเค เรียบร้อย ไปไล่ต่อไป เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาเล่นแบบปลูกนะ ถ้าว่างนะ ถ้าไม่มีคน ถ้านึกคอนเทนต์ออกนะก็จะ ถ้านึกคอนเทนต์ไม่ออกก็จะมาเล่น ใช้ชีวิต ปกติปิกาโตะ นะครับ โอเค ก็หมดแล้วเนาะ สำหรับ เก็บเกี่ยวหมด เกือบหมดแล้ว เหลือนิดนึง นะครับ เกือบหมดแล้ว เกือบหมดแล้ว กูจะได้ไปนอนสักที ไม่ไหวแล้วไม่ไหว อัดคลิปตีหนึ่งตีสอง ซึ่งตอนเช้าๆกูไม่อัดไว้เฮีย ตอนเช้าไปทำงาน ทำไร่ทำสวน อืม คิดเองเฮีย โอเคแล้วมาใส่ดูครับว่า มันจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวนะ skill การขับรถพ่วงโคตรกาก รถพ่วงรถบรรทุก ใช่ ก็โอเคนะครับสำหรับ Farming Simulator part นี้นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ก็จะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้าครับ ก็ part นี้ครับได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีแค่นี้ครับ บายจ้า บ๊ายบาย